สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชี้ทางรวยกันด้วยเมนูอาหารที่ชื่อว่าอลาสก้าอบกันครับ เมนูนี้นะครับสามารถทำได้เมื่อมี skill Gourmet Cooking ถึงระดับ สิบ นะครับ ยิ่งคุณภาพสูงยิ่งมีราคาสูง เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งอุปนิสัยบ้านเป็น Chef's Kitchen จากภาคเสริม City Living นะครับ เพื่อสร้างอารมณ์มีแรงบันดาลใจทำให้อาหารมีคุณภาพดีเยี่ยมครับ เมื่อเราได้อาหารมาแล้วก็ถึงเวลาขายแล้วครับ เราจะขายที่โต๊ะขายของกัน โต๊ะขายของสามารถซื้อได้ในส่วนกิจกรรมกลางแจ้งครับ โต๊ะขายของมีในหลายภาคเสริมเลย อย่าง Jungle Adventure City Living Eco Lifestyle และ Home Chef Hustle โต๊ะขายของสำหรับทำขายอาหารโดยเฉพาะครับ เราเริ่มจากการลองขายของที่โต๊ะขายของธรรมดาดูก่อนนะครับ เริ่มจากแลกอาหารไปใส่ที่โต๊ะนะครับ เติมของบนโต๊ะ เฝ้าโต๊ะ ตั้งราคาบวกกำไรอันนี้จะตั้งไว้ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำยังไงถึงจะตั้งราคาเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เริ่มขายของเหลือใช้ นี่นะครับลูกค้าก็มาแล้วนะครับ มาดูว่าเขาจะซื้อหรือเปล่า ยิ่งเรามีค่า skill charisma สูงเท่าไหร่แล้วก็จะยิ่งขายของออกง่ายเท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็ขายออกไปแล้วครับ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก simoleon เดี๋ยวเรามาลองขายของด้วยโต๊ะขายอาหารกันครับ โดยเราจะกำหนดกำไรเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์การกำหนดกำไรเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ เราต้องมีรางวัลอุปนิสัย Boost Boss ซึ่งเราได้จากการทำปณิธาน Market Magnate จากภาค Home Chef Hustle ให้สำเร็จครับ แล้วก็เริ่มด้วยการ Start Food Sale นะครับ ขายของไปแล้วก็จานสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็สามารถยกเลิกงานได้เลยนะ ตรงซ้ายบน และเก้าจานนะครับก็ขายได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ simoleon ครับ และนี่ก็เป็นอีกวิธีหาเงินง่ายๆใน The Sims สี่ ครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนผมได้โดยการซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ที่ description ในคลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน